สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมเอง แล้วก็จะมาเล่น อ่า Player Game หรือว่าสองสาม เอ๊ะ อันนี้ two three four play game กัน แต่ว่าเราจะมาเล่นคนเดียวเพราะเราไม่ได้ชวนเพื่อนมาเล่นดู เออ เราไม่มีเพื่อนเล่น บ้านเราไม่ใช่มีเพื่อนเล่นที ด่านนี้ด่านที่ด่านนี้เขาบอกว่าแบบต้อง survival เราจะกลับมาเล่นกันต่ออย่างแบบสนุกสนาน โอ้เลเซอร์เรเฟอร์ อันนี้เรารู้หมดนะ มันปล่อย มันจะมีแบบ เออมันเป็นการ random ที่แบบ random ก็คืออันแรกก็คือเลีย เลีย แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วอาจจะเป็นแสงเลเซอร์ อันที่สี่ก็จะเป็นอุกกาบาตลงมา แล้วก็ เออแล้วก็ปล่อยน้ำกรด อย่างเช่นอย่างนี้ ปล่อยอุกกาบาตลงมา แล้วก็จะปล่อยน้ำกรดลงมาเหมือนเมื่อกี้ มาเหมือนเดิมเลยแหละ อ่ะฮะ ว่าแบบ เขาแบบมันโคตรยาก เอ้ยอย่าเรียนเราสิ อ่ะเนี่ยมาระวังด้วย อืม มาแล้ววิ่ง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  ต้องให้คะแนนครบยี่สิบ ถ้าเล่นถ้าเล่นสี่คนแบบเออถ้าบอทอีกสามคนมาเล่นถ้าแบบถ้าแพ้กันหมดแสดงว่าแพ้ก็คือแพ้เลย นี่เลเซอร์มีสามอันอันนี้โหดมาก เลยโอ้โหอันนี้ปล่อยมาเยอะนะเออ แพ้แล้วก็จะออกมาเล่นอันอื่นต่ออย่างเช่น ไก่ ไก่ก็จบแล้วนะ แต่ว่าเออ ขอเล่นแบบที่ชื่อบอสไปไปที่บอส ด่านบอส เกมนี้มันมันเป็นเกมแบบเกมสร้างความทรงจำให้เราที่เราเคยเล่นมาตั้งแต่ก่อนเด็กๆเราชอบมากเลยเกมนี้ เกมแบบ ไก่แบบกระโดดขึ้นกระโดดลงนั้น อันนี้ต่อไปก็จะสู้กับบอสกับเอเลี่ยน ทุกคนจะดูมันโผล่ เออเรียบร้อยครับ มองไม่สังเกตเลยไม่ได้สังเกตเลยเราอะ เราไม่ใช่เป็นช่างคนสังเกตง่าย easy easy เลยนะ อือหือ เอออ่ะ อุ้ย ทำไมมันยิงแต่ด้านบนอ่ะ โอ้มาด้านหลังเนี่ย หายแล้วมันก็มากลับมาด้านหลังอีกเดิมเฮ้า ช่างเถอะ กดเสียงนิดนึง มาถึงแล้ว เอ ชนะ ผ่านแล้วนะแต่ว่า ไปเล่นนกดีกว่า ยิงทุเรศทุเรศมากเลยวู้เอา เพิ่งยิงสิยาย มา ยิงแบบแรนดอมมา ยิงไปทำไมนักหนาเยอะแยะ ยิงโดนนะเออโดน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  อันสุดท้ายนี้ คงจะได้ โอ้โห easy มากก็คือ easy ก็คือ easy แพ้ ไอ้ final เราจะมียางได้ไงเราไม่มียาง โอเคจบ <laughs> ได้เพชรหนึ่งเพชร เล่นแบบแบบเล่นเล่นแบบ อ่า ตอนนี้จะมีนกสองตัวใช่ไหม โอเคลอกตัวหนึ่งละ อืมไม่โดนได้ไงเรายิงไม่โดนก็คือ โอเค เออโดนอีกเถอะ เราพยายามไม่ยิงแต่ว่ายังไงก็ บี ขอกลับก่อนเราจะไปเล่นแบบทดสอบแล้วกัน ไม่ได้ถ่ายเรื่อง Roblox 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 อันนี้ ชนะละ แค่นั้นนะจบเรื่อง ดูซิว่าใครจะได้อันดับเท่าไหร่บ้าง
เออให้มันยามันได้นะ
ได้สาม
โอเค
นินจาก็ได้สอง อันนี้ได้หนึ่ง แบบโพนี่เป็นเยียออน ทีมช่วยกันนี่ อ่ะอ่ะจะถึงอยู่แล้วนี่ อย่าเพิ่ง อย่านึกว่าจะสู้ฉันได้นะ อืมไปชนลูกบอลเพื่อน ไปชนลูกบอลเพื่อนเขา นี่ไงนี่ วิ ฉิด โดนโดนโดนอยู่นะ easy มากเกมนี้ โอ้ตอนนี้ห้ามชนะเด้อเพื่อนนี่ ตอนนี้สีฟ้าจะแพ้สีฟ้าควรแพ้นี่ อีกแล้ว โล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  มันจะเข้าโกแล้วเอามาอย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งดันมาที่โกฉันสิเห็นไหมฉันยิงไม่โดนอยู่นะเห็นไหม มาผ่านไม่ควรชนะเนี่ยนี่โดน เชชนะแล้ว
ซึ่งโมมีนาเนี่ยเป็นคนรวบรวมทุก moment เลยคุณโก้ดูสิ
อ๋อมา มามาอยู่ในคนมีสองตัวเพิ่งสังเกต
มากนะฮะอยากให้
อันนี้ด่านจายะ อู้โอ้ คุณปัญญา ที่ยิงไม่โอ ยิงกากมากเอาสุดท้ายแล้ว <laughs> ได้สองคน โอ้ไม่ได้ เอ้ยได้ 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 เอ้ยได้กันหมด <laughs> ยิงไม่โดนอีกแล้ว
คือเขานึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่แบบ
อันนี้
ด้วยกันแล้ว
อืม
ความรักความอบอุ่นความสนุกเฮฮาแล้วชีวิตกองถ่ายอะโก้
เออ
ใกล้ชิดกันมาก
เออ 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 ได้กันหมด โอ้แต่ว่าสีน้ำเงินชนะ สีน้ำเงินเป็นใครแล้วอะ ไม่รู้เหมือนกัน นินจาเดิม มายูนิคอร์น <laughs> มายูนิคอร์นน่าเกลียดมากเฮ้ยด่านนี้ต้องดูอิโมจิของตัวเองของเราเป็นสีแดง เฮ้ยมันรวมกับอันปลอมด้วย ต้องชี้ของตัวเองห้ามกระพริบตา
ตารางต่างๆนะฮะคือคุณเบิร์ตเนี่ยเขาบอกว่า ลายนี้มันเป็นลายที่
รอบที่สามนี้ยากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย อันนี้เราอยู่อันนี้เราไม่เอาขยับไปไหนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ จ้าทุกคนครับโอ้โหแล้วอันนี้แอปปลอม มันเริ่มยากแล้วอะ อย่าเอาตาไปปนกับอันอื่นนะ ปนกับของเรา อันนี้เราของเราอยู่ตรงกลาง เฮ้ยของเราอยู่ตรงกลาง โมบอกแล้ว จะสลับที่กันนะ ที่เราอยู่ตรงกลางใช่ไหม อืออือหือ ตรงกลางเหมือนเดิม เอ้าอยู่กลางกันหมดเลยเหรอ มันใช่ของเราไหมอะ โอ้ สีแดงโอ้ไม่นะเรามองผิด
อยากอ่านก็ได้เจอก็เลยเข้าไปถามเลย
นาย
ไป
ทุเรศมากเลย เราขำหน้ามันนะ เอานี่ดังปืนฉายชัว เราไม่มีปืนใส่ชัวเลยยะ
เราเห็นเห็นเราเราเห็นเห็น
เย้ ยิงรัวใส่
อยู่ดีๆเนี่ย มันเป็นสีดำเออพี่เอก็เลยถามว่าเอ้าแล้วอย่างเงี้ยพี่อ้นจะเห็นเขา
เอา ทุเรศหน้ามันนะ
ภรรยาเบาๆหน่อยหรือว่าภรรยาหายไปไหน
เย้หนูได้รางวัลแล้วเย้ ก็จบกันเท่านี้แหละบ๊ายบาย